สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่ใน Writer Tip นะคะคำถามก็คือ
กลัวการเขียนนิยายจนเขียนนิยายไม่ได้ทำยังไงดีคะ
อืมก็ก่อนไปฟังคำตอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ อืมจริงๆแล้วการกลัวการเขียนเนี่ยมันเกิดขึ้นกับนักเขียนทุกคนนะคะน้องเพราะว่าเราอะคาดหวังกับมันมากใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าถ้าเราเขียนไปมันจะเขียนได้ไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ความจริงแล้วอะเหตุ เราไม่จำเป็นต้องกลัวเลยค่ะคืออย่างแรกเลยไม่ใช่เราไม่พูดอย่างแรกคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าอาการกลัวที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติที่จะเกิดขึ้นได้สำหรับอะไรก็ตามที่เรารักหรือเราชอบมากๆเราควรจะสูญเสียมันไปเราควรจะทำไม่ได้ไม่ดีแต่แม้ว่าจะเกิดความกลัวมาแล้วนะคะเราก็จำเป็นต้องมีความกล้าที่จะ ข่มความกลัวที่เรามีแล้วลงมือเขียนค่ะน้องคือพี่บอกได้คำเดียวว่าเหตุ สาเหตุเดียวหรือปัจจัยเดียวหรือหนทางเดียวที่จะทำให้เราหายกลัวได้ก็คือเราต้องกล้าที่จะลงมือทำอืม เพราะถ้าเกิดน้องไม่กล้าที่จะลงมือทำ มันก็ยังจะกลัวอยู่ความกลัวมันก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นอยู่ในมโนความคิดของเราคือพวกสายมโนอย่างเงี้ยน้องคิดไปเรื่อยคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นแต่ว่าความจริงแล้วเป็นจริงๆหรือเปล่าไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ย เหมือนเรากลัวจะเดินทางกลัวจะออกจากบ้านกลัวจะกลัวกินของไม่อร่อยอย่างเงี้ยค่ะเราต้องทำใจไปเลยว่า เออไม่อร่อยก็ไม่เป็นไรหลงทางก็ไม่เป็นไรไม่ดีก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรายังไม่ตายเรายังทำมันได้อีกครั้ง โดยหลายหลายอันนี้คือเป็นความรู้สึกของพี่ที่พี่ต้องต้องบอกตัวเองตลอดเวลาเลยให้เป็นอย่างนั้นทีนี้ประเด็นคือยิ่งเรามีชื่อเสียงยิ่งเรามีแฟนคลับยิ่งเรามีคนชอบอ่านหนังสือเราเยอะความกลัวนี่มันก็จะเพิ่มมากขึ้นทุกครั้งที่เราจะเขียนหนังสือเล่มต่อไปเพราะว่าเรากลัวว่าเขียนออกมาแล้วมันจะไม่สนุกเราก็ต้องข่มความกลัวและลืมความประสบความสำเร็จทั้งหมดที่เคยเกิดขึ้นแต่ก่อนไปก่อนแล้วกลับมาตั้งสติเลยว่าทำตรงหน้าให้ดีทำไปดีละก้าวถ้ากลัวที่จะที่จะเขียนทั้งบทก็เขียนหนึ่งหน้าก่อนถ้ากลัวว่าจะเขียนทั้งเรื่องก็เขียนเล่มหนึ่งออกมาก่อนนะถ้ากลัวว่าจะเขียนไม่จบก็บอกตัวเองว่าอย่าหยุดเขียนเพราะถ้าเราถ้าเราไม่หยุดเขียนต่อให้วันหนึ่งเราเขียนได้แค่บรรทัดเดียวพันวันเราก็เขียนจบเล่มเนาะเชื่อพี่นะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่จะต่อต้านความกลัวได้เพียงอย่างเดียวก็คือน้องต้องลงมือทำน้องต้องคิดให้เยอะน้องต้องวางแผนให้ดี
อืม
เพื่อจะ tracking ให้ได้ว่าสมมติถ้าเราทำไปแล้วมันไม่ดีเป็นไปอย่างที่เรากลัวเราจะได้รู้ว่าอ๋อไอ้ที่เราทำมาที่ที่ทำมาก่อนหน้านี้มันไม่ถูกต้องนะเราจะไม่ทำอีก
อืม
แล้วถ้าเราคิดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเราพลาดไปเรื่อยๆมันจะมีวันหนึ่งเนาะที่เราพลาดจะไม่รู้จะพลาดยังไงแล้วมันจะเหลือแค่ทางที่ไม่พลาด อันนี้คือเป็นทางสุดท้ายที่เราจะได้แล้วเราก็จะพบว่าหลังจากนั้นเราก็จะไม่กลัวอะไรอีก
อืม
เออแต่สุดท้ายแล้วพอเราเริ่มเขียนนิยายเรื่องใหม่เราก็จะกลัวอีกค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลัวได้แต่ต้องกล้าด้วยที่จะทำการกลบความกลัวได้มีแค่อย่างเดียวคือต้องกล้าที่จะลงมือทำสิ่งที่เราคิดว่าเราชอบเรารักมันอะไรเงี้ยเพราะเรารู้เพราะเรากลัวที่จะทำสิ่งที่เรารัก เราก็คงไม่มี ทางทำอะไรได้อีกแล้วอะไรเงี้ยเออเพราะฉะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องทุกคนนะคะ
อืม